สวัสดีค่ะ พบกับช่องรุ่งทิพย์ชาแนล เช่นเก่าเช่นเดิมแล้วก็เช่นเคยนะคะ อ่า อันนี้ถึงภูตานแล้วนะคะ วันนี้รุ่งทิพย์จะพาไปแคมป์นะคะ ทุกคนเนาะ อ่า พาไปแคมป์เด้อ พาไปเบิง พาไปเบิงหยังต้องรอชมนะคะ ขณะที่ ไปเบิงเนาะ เราจะต้องผ่านหนองตะไก้ อ๋อ เราจะต้องผ่านหนองตะไก้เราก็ อ่า ฟังเพลงหนองตะไก้ไปเลยนะคะ ตำมังหุงคอยอาย อยู่หนองตะไก้คอยอายทุกวัน ผู้บ่าวหาปลาคนนั้น วันนี้ทั้งวันบ่เห็นสอดมา อายเคยมาสั่ง ตำมาหุงให้อายแน่ลา ใส่พริกหลายๆเลยนะ เผ็ดจนว่าก็บ่ว่าหยัง มือน้องขูดเส้น ตากะแนมเห็นแต่หน้าอาย ผู้บ่าวหาปลาหวานใจ มือนี้ไปใส่ จังบ่เห็น มา ไปลงสาวใด ทิ้งสาวน้องตาไก่ให้คอยห่วงหา
เขางามบ่บ่าวเขางามบ่
เฝ้ากลับมาเด้ออายจ้าให้อายหูว่า น้องทาอยู่น้อง ตาไก่
ตาไก
น้องตาไก่บ้านเฮามีเนื้อที่ยี่สิบแปดไร่นะคะ
แต่งเพลงได้ดี
ผักคุณเหล็กก็เยอะแยะนะคะเอ้ยเขาก็ อ่าไปเข้าป่าเข้าดงไปนั่นแหละเนาะเพราะว่าคนชอบเข้าป่านะคะ อุ้ยต้นสโหน แม่ดอกสโหนบานเช้า พอดอกสะเดา บานเย็นนะคะ เมื่อกี้เจอสโหนกับสะเดาเนาะอ๋อนี่ก็ดอกรักนะคะ
สะเหมือนกันเหรอ
ดอกรักนะคะ เอ้ยบรรยากาศดีมากนี่เนี่ยเจ้าเบิ่งทางไปดงทางไปเก็บเห็ดค่อยนะเออค่อยจะได้ลงอย่างไหมเนี่ยเอ้ยเกียร์หนึ่งไปเลยค่ะ
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางนี้ดีกว่า อะไรเนี่ย
ความจริงน่าจะไปที่เดิมนะอันตอนนี้
<laughs> หลงมุม
อันเนี้ย หลบมุมนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะคะ เอ
เออ
อนั่นบรรยากาศนะคะ
หลงไหมเนี่ย
นี่แหละ นี่แหละที่ว่าเราไปเก็บเห็ดนะคะ เอาเกียร์หนึ่งนะคะ เกียร์หนึ่งเอาเบาๆเจ๊เจ๊เออนะคะ เออ ทางไปเก็บเห็ดก็จะประมาณนี้นะคะ เออ เราจะต้องผ่านน้องตะไก้นะคะ แล้วก็ความจริงอะทางเข้าป่านี่สุดๆเลยนะคะ เออ อันนี้คือว่าดีแล้วนะเนี่ยดีแล้วนะนะคะเออรุ่งทิพย์ถึงอยากให้ทุกคนได้ชมได้ดูได้ชมเวลารุ่งทิพย์เข้าป่าเนาะแต่ว่าความที่ว่ารุ่งทิพย์ ขับเองนะคะไปขับคุณเฮงเองเนาะก็เลยไม่ได้เอาทางให้ดูเท่าไหร่นะคะวันนี้ก็อ่าพามาแคมป์นะคะเออพามาแคมป์บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ
เขางาม
ข้าวก็งามงามนะคะอุ้ยสูตรไหนเนาะสูตรไหนอ่าแบบใดฮะแบบใดแบบใดสิถึงเจ้าสิถึงใจหมู่เจ้าหาว่าข่อยเฒ่าจังสั่นจังสี่บ่ข่อยเฒ่าข่อยก็ยอมรับข่อยเฒ่าข่อยก็ยอมรับแต่บักลาครับข่อยก็ฮักอีหลี บื้ยบรรยากาศนะคะมากับแบบกับกับคนเขาป่าเขาดงนะคะอ่ะเอาต้องเขาป่าเขาดงนะประมาณนั้นนะคะเอ้ยนั่นไงนะคะ
<laughs>
โอ้ยคักขนาดเนาะ
มัวแต่แนมเห็ด
บ่แต่แนมเห็ดมันบ่อ่าบ่ถึงนี่ก็คือไปทางใดนี่เราก็ต้องแนมแต่เห็ดนะคะ
มัวแต่ส่องทางเห็ด
เออมาส่งเจ้าไว้สำนีลาปลายฟ้าให้เขาพา ยาสมัยก่อนยางอีหลีค่ะสมัยก่อนนี่ยางมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องสมัยซุมือนี่ยางบ่ฮอดจ้ายางบ่ฮอดเด้อเออสมัยสมัยสมัยทุกวันนี้ยางบ่ฮอดนะจ๊ะเออ
เขากำลังงาม
มอเตอร์ไซค์ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไปไหนก็มอเตอร์ไซค์นะจ๊ะนะจ๊ะบื้ยอ่าเราก็ถึงแคมป์แล้วนะคะใกล้จะถึงที่หมายแล้วทางก็จะเอ้ยดินเหนียวแน่เด้อดินหินแห่เด้อนั่นไงนะคะบรรยากาศบรรยากาศยำบรรยากาศยามแลงๆได้นี่เออหาโมงแลงกว่าๆแล้วเนาะนาแคมป์เราก็จะมีข้าวด้วยนะเด้อนั่นไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะดีๆนะเจ๊เจ๊เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> อุ้ยข้าวกอใหญ่มากเลยนะคะข้าวก็อ่า
พ่อใหญ่นี่เลาบ่ทันได้ปล่อยน้ำ
ตั้งท้องแล้วนะข้าวนะอุ้ยปลาน่าจะเยอะเนาะเนี่ยนะปลาเยอะแน่ๆเลยนะคะเออบรรยากาศนาแคมป์นะคะเอ้ยนั่นนู่นก็จะเป็นสวนยางนะคะสวนยางของพี่ของพี่ชายเรานะคะของคุณพี่
เด้ อ้าว
จอยนะคะ แต่ก่อนชื่อประจบนะคะ พี่ชายเราเอาขายพี่ชายเราก่อนตอนแต่ก่อนชื่อประจบทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นเอ่อยิ่งใหญ่นะคะ ทีนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นสรศักดิ์นะคะ สรุปแล้วตอนนี้คือกมลค่ะ เออ สรุปได้ชื่อคือกมลนะคะ พี่ชายเรา อ่ะ ไปดูถั่วนะคะ เออ เรามาทำอะไร เราก็มาดูถั่วดินจ้า เออสีลงหัวบอลงหัวเนาะ เจเจเราก็ไปแล้วนะคะ เจเจเราก็เดินไปแล้วกับอ่าคุณพี่อ้ายก็กำลังเก็บถั่วอยู่ เดินดีๆนะโชกุน เดินตามหลังแม่มา อ่า นี่นะคะ บรรยากาศถั่วดินถั่วดินเป็นจะใดเนาะ เออ บรรยากาศแรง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  อ่า นี่ไง ดูสิ ต้นหมากถั่ว เอ้ย ว่าบรรยากาศดีคักละ เป็นตาพ่อเฮ็ดเนาะ เป็นตาพ่อเฮ็ดปวกน้ำแกงแท้เด้ อุ้ย จะได้จัง
ยังว่าได้มนปลาหา
จังได้จะแม่น
ได้มนปลาหาเอาบักทั่วก็ได้
เออเนาะ บักทั่วก็ได้หมุนปลาหาเอา
มันหก
อุ้ย โชกุนอย่าเดี๋ยวยาอันนี้ได้นั่น บรรยากาศนะคะ บรรยากาศโอ้โหหมุนหาเอานะคะ
สื่อป่าหาเอานะคะ
หมุนหาเอานี่นะคะนี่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 เออถั่วดินนะคะถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงนะคะเอ้ย จังไดจังใดให้หมุนหมุนหาเอาบัดนี้เอ้ย
โอ้ย ใส่ปุ๋ยแล้วมันขึ้นพึบขึ้นพึบเลยหญ้าก็ได้
เอ้ ย นี่นะคะ บรรยากาศเนาะบรรยากาศนี่ อ่าขึ้นไปตรงโน้นนะคะ ถึงจะเป็นดงเนาะ เป็นดงที่เราหาเห็ดนะคะ ทุกคนค่ะเออ ถึงจะเป็นดงที่เราหาเห็ดเนาะ อันนี้ป่าถั่วดินได้หม่นเอานะคะ
ได้หมุนหา
ได้หม่นเอานะคะ เออ ได้หม่นหาเอาเนาะ ดูดิเราใช้เวลา จากจากจากบ้านเรามา จากบ้านเรามาเนี่ย ใช้เวลาแป๊บเดียวเองเนาะถ้าเราเดินนี่กว่าจะถึงนะเออ ถั่วดินได้หม่นหาเอาปลูกอย่างอื่นเลยทีนี้จะปลูกอะไรต่อปลูกถั่วดินอีกเหรอ
เอานี่ออกก็จะปลูกตัวดินนี่เลยค่ะ
ปลูกที่ดินปลูกถั่วปลูกถั่วดินอีกเหรอ
เพราะว่า อันนี้เมื่อวานถิ่มจะซื้อบ่ได้ปลูกแบบว่าแม่ไหม
อ๋อ เอาไว้เป็นเอาไว้เป็นฝุ่นเป็นฝุ่นเนาะ
มันบ่ทันแม่มันเป็นฝุ่นก่อนปีนี้
แม่ไหม
จ้า
ผู้ใดนี่
ไหน น้ำมนต์ น้ำมนต์น้ำมนต์
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศต้องหม่นก่อนเพราะว่าอ่า อันนี้คือเราเอามาหว่านไว้เฉยๆเนาะเราไม่ได้ไม่ได้ดูแลนะคะ เพราะว่าเราจะให้เขาเป็นเป็น เป็นปุ๋ยเป็นอะไรก่อนนะคะ เนี่ยได้หม่นหาเอานะคะ เออ ต้องดูดูดีๆนะคะ ต้องใช้สายตานะ ใช้สายตาก็จะเห็นอยู่นะ ว่าต้นถั่วดิน จะมีไหมนะคะ เออ โชกุนเห็นไหมต้นถั่วดิน โชกุนไม่เห็นแล้วต้นถั่วดินน่ะ นี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ยละแม่สิบอกละ นี่นี่นี่ต้นถั่วดินยังสิละ นี่นี่ต้นแบบนี้ อะไรลกเป็นบ่ ระวังนะ
มึงนี่นะ
นี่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 ใบแบบนี้นี่นี่ใบแบบนี้ นี่แหละคือต้นถั่วดิน อืมอะไรอะไรลกเป็นบ่เยอะ ได้บ่เนาะ เอ้ยเก่งมากได้ด้วยอืมนั่นละ
บ่ค่อยเป็น
จำได้บ่จำได้บ่ว่านี่นี่นี่ใบแบบนี้คือใบถั่วดินนี่ที่แม่บอกเนี่ย อะไรหูบ่ จำได้ไหมลองหาดูสิว่าต้นไหนอีก ต้นไหนอีก ต้นไหนอีกอืม อ่าต้องให้อาลาเบิ่งว่าอาลาสิเห็นบ่เนาะเอ้ย
มันบ่ค่อยเป็นหัวสั่ง
อืม
นี่
มันหก
ไหนถูกต้อง นี่เด้อลูกละนั่นนั่นนั่นนี่นี่ นี่ดีเด้ออืม
เอาพันไม้มาลง อันนี้เอาตัวนี้ออกแล้ว
ต้องมนหาต้องมนหานะคะ
นี่
ต้องมนหาอุ้ยเก่งมาก
เอาตัวนี้ออกแล้วจะให้เขามาไถให้
เออ
นี่ตก
ปลูกใหม่ ทีนี้อย่างดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้เราก็ต้องทำเป็นครูอย่างดีเดี๋ยวก็จะอันนั้นอันนี้คือเราเอา แบบว่าให้เขาเป็นฝุ่นเฉยๆเป็นปุ๋ยเฉยๆนะคะอ่าเราแค่ลองดินก่อนเออนี่ไง
ตัวนี้มัน ไม่ได้
อืม คือบ่เนาะบักลานี้เนาะ เดี๋ยวรุ่งทิพย์ก็
มันสิคั่นได้ลูก
จบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะช่วยกันหาดูถั่วดินก่อนนะคะอันนี้คือแคมป์นะคะเออ บรรยากาศยามแลงๆนะคะ
อู้
ขอบคุณที่รับชมสวัสดีค่ะ